วันนี้น้องแสดงเอ่อขึ้นโชว์จบแล้วนะคะ วันนี้ที่วัดท่ากระบือ เอ่อมี FC มารอน้องข้างๆเวที เยอะเลย วันนี้ แถวยาวไปถึงตรงนู้น รอ น้องลงจากเวที เอ่อมาแล้วค่ะน้องเดินมาแล้ว พ่อนุชบางบอน วันนี้คนมาดูน้องที่หน้าเวทีเยอะมาก แล้วก็น้องจบจากการแสดงแล้วก็ยังมีพ่อพ่อแม่แม่รอ รอถ่ายรูปกับน้อง นี่จ่าออสจ่าออส <laughs> อันนี้ช่องน้องช่องน้อง <laughs>
โอ้ยมาเอ็มเยอะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรถหน้าครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้สนุกมากครับ
รีวิวหน่อย
ใช่ครับน้องน้องทำถึงอีกแล้ว
ทำถึงอีกแล้วล้นล้นไหมล้นไหม
ใช่วัดแตกอีกแล้ว
วัดแตก <laughs>
ครับผม ท่ากระบือแตกครับ
โอเคขอบคุณมากๆค่ะพี่ต้า
ครับ ผมล้างอีกหน่อยล้างอีกหน่อยอ่ะไปก็ยกนิด
เอ่อ เอฟ ซี บ้าน safe zone นะคะ บ้าน safe zone ถ่ายรูปรวมกลุ่ม
mini heart ก่อนนะครับ
เลิศไหมคะ เลิศไหม
เอาผู้ชายไปทำไมน่ะ
อ่าน้องมาเข้าเฟรมแล้วนะคะ
ถ่ายเป็นวิดีโอไง
เข้าเฟรมถ่ายรูปกับ
น้องไปตัดเหลือสิบแปดวิ
เอฟ ซี กลุ่ม safe zone มอบการศึก
ย่าจ้า
ทุนการศึกษาให้น้อง
ผมสีทองอะย่าเป็นย่า
หนึ่งแสนบาท
ย่าหนูไม่เคยเห็นนะแต่ว่าเนี่ยเป็นย่าย่านี้อะ ผมสีทองนั่นแหละย่านี นั่นแหละที่พาน้องไปเที่ยวร้องเพลงอะไรตามตามตลาด ชื่อย่านีเป็นแม่ของพ่อก๊อฟ พ่อต้นข้าวชื่อก๊อฟ แต่ย่านี นี่แหละเป็นคุณย่าเขา
ทีมงานไปอยู่ไหนมา
กินน้ำกินน้ำ
กินน้ำ
เอาแม่กับพี่ เรื่องฝากมาให้น้องนาวด้วยเหรอ พี่ก็ฝากมา
อ๋อหนูได้แล้วค่ะ
น้องนาวได้แล้ว
หนูได้ขอบคุณมากๆได้ไปแล้ว
น้องนาวได้แล้ว
ได้ไปแล้วกล่องหนึ่ง
ได้ได้ได้สองช่องไง
เอาไหนว่าแบ่งให้น้องนาวสี่ชิ้น
โอ้โห หนูกินเยอะนะ หนูกินเยอะ
เปิดกล้องรอไว้ไม่ต้องตั้งเวลานะครับพ่อแม่ครับ
จ้าไม่ต้องตั้งนะตั้งแล้วจะเสียเวลา
ผมเคยเดินรอบหนึ่งตั้งห้าวิ <laughs> ลืมปิด โคตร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 ผิดเลยเราอะ สำนึกผิดเลย ตั้งไว้ทำไมไม่รู้ห้าวินะ
เออว่ะอันนี้ค่อยชัด
เปิดกล้องรอไว้เลยจ้า
แสดงให้เห็นว่า เอฟ ซี ต้นข้าวเนี่ย หนาแน่นมากเลยครับ
ผมว่า เอฟ ซี ก็น่าสุขใจแล้วนะ
เวลานี้นะ เบอร์หนึ่งของเมืองไทยครับแต่ว่าได้เนี่ยเป็นนักร้องหญิง เพราะว่านักร้องหญิง
ขอบคุณทุกคนนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
ติดตาม
ใช่แมววันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่างานฟรีอุปสรรคเยอะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โอ้เจออะไรก็มันก็ไม่รู้ ผมนี่ไม่รู้จะพูด